อาจู ครับก็ขอบคุณนะครับ ครับช่วงต่อไปเป็นช่วง ข่าวสารนะครับ วันนี้ข่าวสารพิเศษนะครับ HJ GlobalNews นะครับ ขอเชิญพี่น้องรับชมพร้อมกันนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
As the summer season began with the appearance
ขณะที่ฤดูร้อนเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับสิ่งที่ปรากฏให้เห็นของใบไม้สีเขียวที่สวยงาม คุณแม่ที่แท้จริงได้เยี่ยมชมรีสอร์ทไพริชและรีสอร์ทยงเพียงรีสอร์ทสองแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่ธรรมชาติอันกว้างใหญ่
After leaving Chanjeonggun's
ภายหลังเมื่อออกจากพระราชวังชอนจองแล้ว คุณแม่ที่แท้จริงไปยังรีสอร์ทไพริชซึ่งท่านไปเยี่ยมชมอาคารที่ท่านฮุนดกเคกับคุณพ่อที่แท้จริงเป็นประจำ
Then she listened to the report of
จากนั้นท่านรับฟังรายงานจากผู้จัดการสถานที่
church leaders
ตามด้วยรายงานกิจกรรมจากผู้นำโบสถ์ชกโซและโกซอง ผู้เป็นตัวแทน ภูมิภาคย่อยที่2ของเกาหลี
Mother then visited the golf course.
จากนั้นคุณแม่ที่แท้จริงไปเยี่ยมชมสนามกอล์ฟและรับฟังรายงานสรุปเกี่ยวกับสภาพปัจจุบันของสนามกอล์ฟ
On the same day in the afternoon,
ในวันเดียวกันของช่วงบ่าย คุณแม่ที่แท้จริงไปที่รีสอร์ทยงเพียง และรับฟังรายงานสรุปเรื่องพิธีถวายที่จะถูกจัดขึ้นที่นั่นในวันรุ่งขึ้น
large ranch of nearly
จากนั้นท่านไปเยี่ยมชมฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่ที่มีเนื้อที่เกือบ 33,000 ตารางเมตร ซึ่งมีลามะหลายตัวและต้นสนนอร์เวย์สปรูซมากกว่า 1,800 ต้น สถานที่แห่งนี้เริ่มกิจการในด้านการพักผ่อนทั้งกายใจ มีฝูงสัตว์ในป่าสนปรูซที่หนาทึบ ซึ่งอุดมไปด้วยไฟตอนทราย
Palwansan, the mother mountain where the king was
บาวอนซัน ภูเขาแม่ที่พระราชาทรงประสูติ
dedicate the trail
มีการอุทิศถวายทางเดินข้ามผ่านป่าละเมาะต้นสนยูพันปี ซึ่งประกอบด้วยทรัพย์สมบัติแห่งประวัติศาสตร์นับพันปี
across 1,000
พิธีอุทิศถวายทางเดินข้ามผ่านป่าละเมาะต้นสนยูพันปี ในวนอุทยานบาลวันซานโมนาถูกจัดขึ้นต่อหน้าพ่อแม่ที่แท้จริงและผู้นำชนิกุก
The 1,458 meter
ยอดเขาบาล
which was climbed
วังซานมีความสูง 1,458 เมตร ซึ่งต้องปีนขึ้นไปที่ยอดเขาเพื่อทำพิธีเปิด ยอดเขาถูกปกคลุมไปด้วยหมอก ซึ่งทำให้เกิดบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์
Was the time for the
จากนั้นก็ถึงช่วงเวลาพิธีเปิดและพิธีตัดริบบิ้น และพิธีอุทิศถวายทางเดินข้ามผ่านป่าละเมาะต้นสนยูพันปี ซึ่งจัดขึ้นโดยมีศูนย์กลางที่คุณแม่ที่แท้จริงร่วมกับผู้นำหลัก
Following the path of the bridge
แม้ว่าตามทางเดินของสะพานมีหมอกปกคลุม
we could listen to the message
แต่เราสามารถรับฟังข่าวสารที่ถนน
gives us.
สาย นี้มอบให้กับเรา
We have taken a strong step towards the new era with our true parents.
ได้ เรา ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างแข็งขันเพื่อเปิด ยุคสมัยใหม่ร่วมกับพ่อ
When we arrived at the Mother Yew Tree Garden, the inauguration ceremony began.
แม่ของเรา เมื่อเรามาถึง สวนต้นสนยูผู้เป็นแม่ พิธีเปิดก็เริ่มขึ้น
President Shin Nam-soo
ประธานชินดัน ซุน
offered a pottery piece with
ซึ่งเป็นตัวแทนของทุกคนได้ถวายเครื่องปั้นดินเผาที่
flowers
มีลวดลายของดอกไม้บาน
Mother Yew Tree Garden,
สะพรั่ง
prepared by Yongpyong Resort.
จากสวน พฤกษชาติ หลวงของคุณแม่
Piece with a picture of Magnolia, the national flower
ซึ่งจัดเตรียมโดยรีสอร์ทยงเพียง
was unveiled as a gift.
มีการเปิดผ้าคลุมเครื่องปั้นดินเผาที่มีรูปดอกแมกโนเลีย ดอกไม้ประจำชาติเคียงวอนเพื่อมอบเป็นของขวัญ
Then proceeded with the unveiling ceremony of the mother tree called
คุณแม่ที่แท้จริงจัด พิธีเปิดต้นไม้แม่ที่เรียกว่าต้นสนสวนต้นสนยูผู้เป็นแม่
Mother Yew True Mother pressed the button to reveal the hidden view of the Mother Yew Tree Garden.
คุณแม่ที่แท้จริง กดปุ่มเปิดงาน จากนั้นเราจะเห็นทัศนียภาพที่ถูกบดบังไว้ของสวนต้นสนยูผู้เป็นแม่
A 2-year-old tree carries an 8-year-old
ต้นสนยูอายุเก่า แก่ถึง
rowan tree,
2,000 ปีอบ
which is shaped like a mother
อุ้มต้นโร เวนอายุ
and child.
80 ปี ซึ่งมีรูปร่างเหมือนแม่อุ้มลูกของเธอ
It was a moment to discover
นี่คือช่วงเวลาที่จะได้พบกับความ
and the beautiful view of Palwangsan,
มหัศจรรย์จากธรรมชาติและทัศนียภาพอันสวยงาม
1,000 years old, stands long.
ของ บาลวังซาน ซึ่งมีต้นไม้เก่าแก่อายุกว่าพันปีตั้งตระหง่านเรียงรายกัน พ่อแม่แห่งสวรรค์ที่ศักดิ์สิทธิ์และสูงส่งที่สุด
산에서 이날을 맞으면서 당신께서
การเดินทางของพระองค์ช่างยากลำบากและโดดเดี่ยวเพียงใดในการค้นหาบุตรที่หายไปของพระองค์
수없이 구하라,
ขณะที่เรายืนอยู่ณที่แห่งนี้ในวันนี้
찾으라 말씀하신
บนภูเขาบาลวังซาน
그 뜻을
สำหรับพิธีอุทิศถวายครั้งนี้
이것
เราไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง
산
ถึงพระวจนะของพระองค์ที่กล่าวว่า
문화파크를 중심한 이곳에
จงหาแล้วจะพบ
자녀들이
บุตรของพระองค์ในที่แห่งนี้
그동안
ณ
하늘이
วนอุทยานบาลวัง
이 일을 위해서
ซานโมนาแห่งนี้
준비해 나오신
ได้ค้นพบผลงานและหลักฐานจริงที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับวันนี้
실질적인 역사를
ในวันนี้เราขออุทิศถวายผลงาน
오늘
และหลักฐานเหล่านี้แด่พระองค์
찾아 하늘 앞에
กว่าจะมาถึงวันนี้ วันแห่งความปิติยินดีและความขอบคุณ
기쁘고 감사한 이날 있기까지 당신의
พระองค์ทรงทำงานหนักมากเพียงใดเพื่อบรรลุถึงความฝัน
창조적 이 상의 실현 을 위 한
อันสูงส่ง
그 원대한
และสวยงาม
아름다운
นั่นคือการทำให้อุดมคติแห่งการสร้างสรรค์ของพระองค์กลายเป็นจริง
위하여 얼마나 얼 마 나 고생해 나오셨습니까? 이
ดิฉันอธิษฐาน
모 파크의
ขอให้ความงดงามของวนอุทยานโมนา
다시 한번
จะทำให้พวกเขาซาบซึ้งใจ
주님 앞에 감 사와 영광을 돌리며
เพื่อที่พวกเขาจะแสดงความขอบพระคุณ
특 히
และถวายพระเกียรติแด่พระองค์
천년
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
이
โดยผ่านเส้นทางการเติบโตของต้นสนยูนี้
를 통해서 많은 깨달음과
จะทำให้ทุกคน
교육을 받고 실천하는
ผู้มาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้
삶을 살 수 있는
ได้รับการตระหนักรู้อย่างมากมาย
이
ได้รับการศึกษา
천년
และดำเนินชีวิตได้อย่างสวยงาม เพื่อสะท้อนความงดงามเหล่านั้นให้ปรากฏ
얼마나 얼마나
ดิฉันอธิษฐาน
하늘에 는 영 광이요
ขอให้วันนี้เป็นวันที่เรารู้สึกซาบซึ้งใจอย่างแท้จริง
인 류에게 는 복이라는 것 을
ถึงความรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่และพระพร
실감할 수 있 는 오늘이 되었음을
ป่าละเมาะต้นสนยูที่สวยงามแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของพระองค์และมนุษยชาติ
하나님 앞 에 감 사의 봉 헌 선 포합니다.
ดิฉันขออธิษฐาน ดิฉันขอประกาศและถวายสิ่งแด่พระองค์ด้วยความขอบคุณอา
After the benediction, True Mother left the Mother Yew Tree Garden and Holy Salt.
จู หลัง จากการอธิษฐานคุณแม่ที่แท้จริงได้ออกจากสวนต้นสนยูผู้เป็นแม่ ท่านโปรยเกลือศักดิ์สิทธิ์บริเวณนั้น และเรารับฟังคำพยานจากประธานบริหารชินดันซัน
Then we heard testimony from
ซึ่งเป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่ยงเพียงทุกคน
Shin Dal-sun, all Yongpyeong staff.
กล่าวกันว่าต้นสนยูนี้เกิดขึ้นในปี 1943 ดังนั้นจึงให้เจ้าหน้าที่ทุกคนจดจำข้อมูลนี้ไว้ในใจเสมอและเปิดทางเพื่อสร้างเส้นทางของแผนการแห่งสวรรค์
Thick fog carried the mysterious feeling of energy in the Mother Yew Tree Garden.
หมอกหนา ทึบ ทำให้ เกิดความรู้สึกถึง
Shin Dal-sun wrote and composed the song Palgwansan Mountain of Peace,
พลังงานอันลี้ลับ ในสวนต้นสน ยูผู้เป็นแม่ ท่าน
commemorating this day,
ชินดันซุนเขียนและประพันธ์บทเพลงภูเขาบาลวังซานแห่งสันติภาพ
and congratulations echoed in the air. As the co-president of the Heavenly Korea,
เพื่อเป็นการระลึกถึงวันนี้และแสดงความยินดีให้ดังก้อง กังวานไปตามสายลม
this day to
ในฐานะประธานร่วมของเกาหลีแห่งสวรรค์ขอให้เราร้องตะโกนออกบันเซอย่างสุดใจเพื่อถวายวันนี้แด่สวงสวรรค์
We built the trail across the
เราสร้างทางเดินข้ามผ่านป่าละเมาะต้นสน
In front of heaven.
ยูพันปีต่อเบื้องหน้าสวรรค์ มีการจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำมื้อพิเศษร่วมกับคุณแม่ที่แท้จริง
A memorial dinner was held with True Mother after the report of
หลังจากรายงาน
co-president
ของฮวังโบกุก ประธานร่วมของเกาหลีแห่งสวรรค์
Kim Song-kyung
ท่านประธานคิมซอกบยอง
a victory
จัดพิธีถวายชัยชนะ
After lunch, there was a short
หลังรับประทานอาหารกลางวัน
session
มีการบรรยายสรุปสั้นๆ โดยประธานชินดันซุน เกี่ยวกับแผนธุรกิจและการร้องเพลงของผู้นำตามมาด้วยการสร้างบรรยากาศอันอบอุ่น
creating a warm Finally, after the commemorative lunch together with True Mother,
ช่วงสุดท้ายหลังจากอาหารกลางวันมื้อพิเศษร่วมกับคุณแม่ที่แท้จริงทุกคนร่วมกันขับร้องบทเพลงเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาเยือน
The second phase of the Peace Forum
เวทีเสวนาสันติภาพขั้นที่2ของเกาหลีที่เป็นหนึ่งเดียวอันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อแม่แห่งสวรรค์สำหรับเกาหลีแห่งสวรรค์ที่เป็นหนึ่งเดียวซึ่งเป็นกระบวนการของการอบรมพลเมืองผู้รักสันติภาพได้เริ่มขึ้นแล้ว
Korea was in charge of
ท่านมูนยอนอาประธาน UPF เกาหลีรับผิดชอบในการกล่าวต้อนรับในพิธีเปิดการประชุมที่เปิดในขั้นที่2ใหม่นี้
This is the 21st forum and was
เวทีเสวนาสันติภาพครั้งที่ 21 นี้จัดขึ้นโดยสมาคมนานาศาสนาเพื่อสันติภาพและการพัฒนา
Director Jin read out congratulations messages
ผู้อำนวยการจินอ่านสารแสดงความยินดีจากสหรัฐและประธานสภาศาสนาแห่งเกาหลี ท่านคิมฮังแจ พูดถึงเรื่องการรวมตัวทางสังคมสำหรับศาสนาหลังการรวมชาติอย่างเป็นทางการ
The Veterans Educational Institute gave a special talk in which he revealed
ประธานสถาบันการศึกษาของทหารผ่านศึกให้การอภิปรายพิเศษซึ่งท่านเปิดเผยภูมิหลังทางศาสนาและวัฒนธรรมของทฤษฎีสันติภาพและการสร้างสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีในประวัติศาสตร์
accompanies them in their
ศาสตราจารย์ลิมเน้นเป็นพิเศษว่าศาสนาของมนุษย์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับความทุกข์ทรมานของพวกเขา
In another segment of the
ในอีกตอนหนึ่งของเวทีเสวนาเป็นช่วงถามตอบ ท่านมูลซังพิลเลขาธิการสมาคมศาสนาอำนวยความสะดวกในการอภิปรายระหว่างวิทยากรรับเชิญและผู้แสดงความเห็น
discussion The 21st Peace Forum that opened
เวทีเสวนาสันติภาพครั้งที่ 21 เปิดกว้างให้กับศาสนิกชนสำหรับเป็นพื้นที่ด้านการศึกษา การอภิปรายและการสื่อสาร และหารือเกี่ยวกับการรวมประเทศอย่างสันติภาพ
The Universal Peace Federation, under the theme
สหพันธ์ สันติภาพสากล
for National Status of the Republic of Korea,
เวทีเสวนาเกาหลีแห่งสวรรค์ครั้งที่
held its 11th Heavenly Korea Forum.
11 ภายใต้หัวข้อ
Attendance
วิธีการยกสถานะของสาธารณรัฐเกาหลีในระดับชาติโดยมีแขกรับเชิญ 60 คน
At this event, broadcast
ในงานนี้มีการถ่ายทอดสด ทางช่อง YouTube ของ UPF เกาหลี
UPF Korea, President Moon Young-ah expressed her wish
ท่านประธานมุนยอนอาแสดงความปรารถนาของท่านให้กับแขกรับเชิญเพื่อให้มีการแบ่งปันประสบการณ์และภูมิปัญญาของพวกเขาเพื่อเกาหลีแห่งสวรรค์ที่เป็นหนึ่งเดียว
the experience and Korea. Former Korean ambassador to Poland, Choi Song-ju, gave a lecture, and UPF
อดีตเอกอัครราชทูต
Lee Hyun-kyung
เกาหลีประจำประเทศโปแลนด์
facilitated open discussion.
ท่านชอยซองจูให้การบรรยายและประธานบริหาร
The
UPF ท่านลีฮ
Universal Peace Federation
ยอนยองอำนวยความสะดวกในช่วงการ
that it will
สนทนาแบบเปิด
celebrities from all walks of life in Korea,
กว้าง สหพันธ์สันติภาพสากลเกาหลีประกาศว่าจะเชิญคนดังจากทุกสาขาอาชีพใน
Korea, variety of content
เกาหลีมาร่วมงานอย่างต่อเนื่องเพื่อส่งเสริมวิสัยทัศน์ของเกาหลีแห่งสวรรค์ที่เป็นหนึ่งเดียว
area of
ด้วยเนื้อหาอันหลากหลายซึ่งมีความจำเป็นสำหรับยุคแห่งการรวมประเทศที่กำลังจะมาถึง
Association, founded in 2019 with the presence of True Mother,
สมาคมพลเมืองจีน
which reinforced the role of
ก่อตั้ง ขึ้นในปี 2019 โดยคุณแม่ที่แท้จริง
in the fulfillment of one
ซึ่งท่านเน้นย้ำถึงบทบาทชาวจีนในการบรรลุถึงครอบครัวของมนุษยชาติเดียวกันและท่านได้ส่งเสริมวัฒนธรรมหัวใจกตัญญูในทั่วโลก
culture worldwide. Campaigns to parents
มีการรณรงค์เขียนจดหมายถึงพ่อแม่นิทรรศการในหัวข้อความกตัญญูกตเวทีและคุณค่าครอบครัวและกิจกรรมวิชาการอีกด้วย
family values. During May and June, activities on
ในช่วงเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับความกตัญญูกตเวทีความรักและส่งเสริมวัฒนธรรมหัวใจกตัญญูในประเทศไต้หวัน
social and culture were held in Taiwan, Malaysia, Japan, and Australia. Commitment.
มาเลเซีย ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างกระตือรือร้นและความร่วมมือจากผู้นำชุมชนในท้องถิ่น
This movement promotes
การเคลื่อนไหวนี้ส่ง เสริมจริยธรรมแห่งสวรรค์
and human
และจริยธรรมของมนุษย์ซึ่งริเริ่มโดยคุณแม่ที่แท้จริงและส่งผลกระทบไปทั่วโลกแล้ว
True Mothers worldwide. The Women's Federation for World Peace
สหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกแอฟริกาใต้เปิดตัวโครงการ
launched a literacy project at the primary school in Braamfischerville
การรู้หนังสือ ที่โรงเรียนประถมศึกษาในบรามฟิชเชอร์วิลล์และหมู่บ้านโมโฟโลในเขตการปกครองโซเวโตเมืองโจฮันเนสเบิร์ก
2022.
นับตั้งแต่การเปิดตัวโครงการในเดือนมีนาคม 2022 โครงการนี้เป็นประโยชน์สำหรับเด็กอายุ 5-12 ปีเป็นจำนวนมากกว่า 100 คน
In an event attended by 200
UPF ประเทศกินีในแอฟริกา
top
จัดพิธีแต่งตั้งทูตสันติภาพในงานมีแขกเข้าร่วม 200 คน
government,
มีผู้นำจำนวนมากรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้อำนวยการสำนักโทรทัศน์สมาชิกสภาและผู้นำท้องถิ่นที่ได้รับความนับถืออย่างสูงเข้าร่วมงานมีการรายงานทางโทรทัศน์แห่งชาติเพื่อเป็นการยอมรับถึงการสนับสนุนของ
television, the local creating
UPF ในการสร้างสันติภาพ
UPA postgraduate conducted a
นักศึกษาบัณฑิตวิทยาลัยซันฮัก
promotion 100 cadet.
UPA จัดการสอบเลื่อนสายสำหรับนักเรียนนายร้อย 31 คน
This was the second evaluation of the promotion process, and the cadets showed rapid progress despite the short training period.
การสอบครั้งนี้ เป็นกระบวนการ การ ประเมินสอบเลื่อนสายครั้ง ที่ 2 และนักเรียนนายร้อยมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วแม้จะฝึกฝนในช่วงเวลา สั้นๆก็ตาม
Sonag UPA cadets enthusiastically
นักเรียนนายร้อยซันฮัก
Tomodo,
UPA ฝึกฝนธงอิโมโดอย่างกระตือรือร้นซึ่งพวกเขาปรารถนาที่จะเป็นบุตรแห่งความกตัญญูกตเวทีที่มีความจงรักภักดี
aspiring to be loyal children of piety. Kyung Wan, director of the Chombo Education Center, began with a class for the Spanish-speaking
ท่าน กิล ยองฮวานผู้อำนวยการ ศูนย์การศึกษาชอนโบ
community on the 25th of May and concluded on the 4th of June with a class for the French-speaking population
เริ่มจัดชั้นเรียน สำหรับชุมชนที่ พูดภาษาสเปนเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม และสิ้น สุดการเรียนในวัน
conducted in general speak of English
ที่ 4 มิถุนายนของชั้นเรียนสำหรับชุมชนที่พูดภาษาฝรั่งเศส
online.
โดยมีการจัด
For Korea, the course was called
หลักสูตรโรงเรียนผู้นำชอนโบทาง ออนไลน์
and for the rest of the provisions was called How to Ask the Right Questions,
สำหรับ ประเทศเกาหลี หลักสูตรนี้เรียกว่าชินแฮปปี้เดย์
attended by 207 members from the Spanish-speaking community,
และสำหรับภูมิภาคอื่นๆ เรียกว่าวิธีการตั้งคำถามอย่างเหมาะสม มีสมาชิก
1,809 from Japan,
307 คนจากกลุ่มสมาชิกที่พูดภาษาสเปน
121 376 from Korea,
1,809 คนจากญี่ปุ่น
106 from Cambodia and Thailand, and 139 English-speaking, surpassing 3,000 members worldwide.
121 คน ที่พูดภาษาอังกฤษ 376 คนจากเกาหลี 106 คนจากกัมพูชาและไทย และ 139 คนที่พูดภาษาอังกฤษ และมีสมาชิกทั่วโลกกว่า 3,000 คนเข้าร่วม
Korea Sub-Region 1 conducted a Heavenly Village Community Workshop with around 70 representatives
ภูมิภาคย่อยที่ 1 ของเกาหลีจัดเวิร์กช็อปชุมชนหมู่บ้านแห่งสวรรค์
and applicants.
โดยมีตัวแทนผู้สมัครประมาณ 70 คนจาก 52 ทีม
In this workshop, 4 presenters shared the content of the activities,
ในเวิร์กช็อปนี้
the leader of the church,
ผู้นำเสนอ 4 คนได้แบ่งปันเนื้อหากิจกรรมของพวกเขารวมถึงโชฮันบก
Hanbok.
ผู้นำโบสถ์ กูโร
This workshop became a meaningful space to learn about the vision of the direction
เวิร์ก ช็อปนี้กลายเป็น พื้นที่สำคัญในการเรียนรู้วิสัยทัศน์และทิศทางของ
of the activities of the Heavenly Village community
กิจกรรมในชุมชนหมู่บ้านแห่งสวรรค์และแบ่งปันข้อมูลต่างๆ
various information. On the 20th anniversary,
ในวันครบรอบ 20 ปีนับตั้งแต่การ
the Father's launch of the Sunday Peace Cup
เปิดตัวซันมูนพีซคัพของคุณพ่อที่แท้จริง
the dedication of the
มี 300 คนเข้าร่วมในงานพิธีอุทิศถวายสนามฟุตบอลหัวใจกตัญญูณโบสถ์ครอบครัวมวล
Park at Moon There was a report on the whole development of the project
มีราย งานการพัฒนาโครงการ
on notes of congratulation by the chairman of
ทั้งหมดและ สารแสดงความยินดีโดยประธานภูมิภาคย่อยที่ 4
To celebrate this inauguration,
เพื่อเฉลิมฉลองพิธีเปิดครั้งนี้จึงมีการแสดง
followed by a competitive tournament
ตามด้วยการแข่งขันนัด
with 6 matches of 20 minutes each, featuring
พิเศษ 6 คู่คู่ละ 20 นาที
church.
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของโบสถ์เข้าร่วมแข่งขันด้วย
They expressed their gratitude to God
พวกเขาแสดงความขอบคุณต่อพ่อแม่แห่งสวรรค์และพ่อแม่ที่
and
แท้จริง
football park with the customary 3 cheers of Manse.
และ สรุปพิธีอุทิศถวายสนามฟุตบอลด้วยเสียงเชียร์ออกบันเซตามประเพณี 3 ครั้ง
A football tournament called the Peace Cup
การแข่งขันฟุตบอลชื่อ Peace Cup Japan
President's Cup will take place in December.
Regional President's Cup จะจัดขึ้นในเดือน ธันวาคม
The teams have passed the district level qualifiers from the 5 sub-regions of Taiwan
ทีมที่ผ่าน รอบคัดเลือกระดับอำเภอจาก 5 ภูมิภาคย่อย
participate,
รวมถึงประเทศ ไต้หวัน
making a total of 60.
มีทั้งหมด 6 ทีมจะเข้าร่วมการแข่งขัน การฝึกอบรมเบื้องต้นได้เริ่มขึ้นแล้ว
Preliminary training has already started
โดยมีเป้าหมาย
national tournament and the qualifiers
เพื่อก้าวไปสู่การแข่งขันระดับชาติ และคาดว่าทีม
promote activities as well as exchanges with the local football community.
ที่ผ่านรอบคัด เลือกจะช่วยส่งเสริมกิจกรรมตลอดจนการแลกเปลี่ยนชุมชนฟุตบอลท้องถิ่นในแต่ละท้องที่
ครับขอเสียงปรบมือให้กับวิทัศน์ HJ GlobalNews นะครับ นั่นคือข่าว